ดีค่ะ สวัสดีวันที่ 21 นะคะ 21 พฤษภาคม 2566 วันนี้เราก็มีส่งบินนะคะ งานก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีงานผู้หญิง น้องผู้หญิงจะเป็นงานฟาร์มไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่า แต่ละคนมาจากจังหวัดอะไรนะคะ อ้าวสัมภาษณ์สิชื่ออะไร
ชินวัตรครับ
ชินวัตรไปโรงงานหยัง
โล่งชุบครับ
อยู่จังหวัดใด
อยู่ไทยนาทครับ
บ่แม่นเฮาน่ะเป็นคนจังหวัดใด
อ๋ออยู่อุดรครับ
อุดรบ้านใด
ห้วยเกื้องครับ
ห้วยเกิ้งโอ้มาอันนี้พี่ขอ โอเค อันนี้อยู่จังหวัดอะไรผู้หญิงน่ะ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิไปงานหยัง
โรงงานไก่
โรงงานฟาร์มไก่บ่ชำแหละไก่บ่อ๋อเคยบ่เคยไปไต้หวันบ่
บอสจ้ะ
อันนี้ครั้งแรกอ๋อ โอเคเสร็จหรือยัง <coughs> เสร็จแล้วบ่ เอาสัมภาษณ์หน่อยมาจากจังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเอาหูจักกันบ่ บ่ฮู้
บัวครับ
ไปงานหยังนี่
ก็สั่ง
ไปก่อสร้างโอ้ดีใจบ่ไอ้
ดีใจ
มาเสร็จแล้วมานี่ ดีใจอยู่
ครับ
ดีใจอยู่มายืนรอโอเค อันนี้ถือไว้อันนี้ถือไว้อันนี้แหละชื่ออะไร
คมจิตครับ
พรมกีดมาจากจังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเอ้าอันนี้ก็ชัยภูมิรู้จักกันไหม ไม่รู้จักกัน ดีใจไหม ดีใจนอนหลับไหมนี่ ก็หลับบ้างไม่หลับบ้างบ่ อย่าทำหายนะใบทุกอย่างที่เอาให้เดี๋ยวพี่พาไปออกตั๋วเด้อ โอเคยืนรอ เดี๋ยวจะพาถ่ายรูปเด้อไม่อันนี้นะถือไว้ เพราะว่าสิพาถ่ายรูปก่อนมายืนเรียงแถวหน้ากระดานตรงนี้ อันมาเลยเรียงแถวหน้ากระดานเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูป แล้วเราต้องรีบไปเข้าแถวเพราะว่าตอนนี้คนไม่เยอะถ้าคนเยอะมันจะแถวยาวมากมันจะช้าเสียเวลา พากันนอนหลับไหมนี่แต่ละคนน่ะหน้าตาเหมือนไม่ได้นอนเลย
ตีสองอ่ะ
นี่หน้าตาแต่ละคนแบบว่าเหมือน
พากันตื่นตีสองแต่ไม่พากันไปกินข้าว
เอ้าทำไมอ่ะ <coughs> บนเครื่องบินมีข้าวให้กินเด้อ ก็ถ้าหิวน่ะเดี๋ยวจะให้ไปเซเว่นตรงนี้ แล้วก็ให้ไปเข้าห้องน้ำตรงนี้ใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าเลย แล้วเดินกลับมาตรงนี้ ใกล้หมดยัง เหลือ3คนมาตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละมีกี่คนนะ10เท่าไหร่13อยู่6แถวละ6แถวละ6มา ขยับขึ้นมา
ใครรออยู่ข้างหน้าเลย
แล้วก็นั่งลง นั่งลง6คน นั่งลง6คน
จะไปแดงต่อกัน
ไม่นั่งเรียงหน้ากระดานแหม แล้วก็ยืน นั่งแบบไหนก็ได้ ข้างหน้า6คนข้างหลัง7โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้นายจ้างดูว่า เรามาส่งบินแล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิ โอเคมานั่งอีกสองคน นั่งอีกสองแล้วก็ยืนอีกสอง นั่งอีกสองยืนอีกสอง เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเหลืออีกคนหนึ่ง ถ้าอยากหล่อก็ถอดแมสออกนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรูปให้นะคะ นั่งอีกผู้นึงก็ได้นั่งอีกผู้นึงเดี๋ยวอีกผู้นึงให้เขายืนฝั่งนั่น โอเคให้ยืนฝั่งนี้นะเหลืออีกคนหนึ่ง จ้าเดี๋ยวสิส่งให้เด้อใจเย็นๆโอเคยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้ เอาพาสปอร์ตออกมาโชว์แบบนี้ว่าเราจะได้ไปไต้หวันแล้ว โอเคเร็วเลยอ้าวหนึ่ง เอาละเด้อเอาละเด้อหนึ่งสองสาม ผู้ใดสิเข้าห้องน้ำก็เข้า ผู้ใดสิเข้าเซเว่นก็ไป ให้ไปเข้าห้องน้ำก่อน อะไรนะ อ๋อสองคนใช่ไหม ไทยสมายไปเลย อันนี้ไป CI บอเข้าห้องน้ำบอเขาบอ เอากระเป๋าไว้นี่ เข้าห้องน้ำเราย่างขึ้นมาเด้อ ไปสิพาไปแล้วเด้อเพราะว่าคนมันจะหลายเอากระเป๋าเข้าแถวตอนเดียว เข้าแถวเดียวมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้ามูเนี่ยแหละยับมา ต่อแถวไปเลย ต่อแถวให้มันเป็นแถวเดียวเอากระเป๋าของตัวเอง ได้ไปอันนี้กระเป๋าของไผ่ อันนี้ของไผ่ปะ มาบัดทีนี้ยางมา ยางมาเลย เราพามาเช็คอินที่ gate แล้วนะคะบินไชน่าแอร์ไลน์ 11 โมง ตรงนะคะ ทั้งหมด 13 คนนะคะโอเคเดินไปเลย ตอนนี้เราก็ให้ทุกคนนะคะไปเช็คอินออกตั๋วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าได้ตั๋วแล้วต้องทำยังไงนะคะไปถึงไต้หวันสำหรับคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะกับพี่อิ๋วนะคะงานไต้หวันถูกกฎหมายนะคะส่งบินทุกวันนะคะเป็นงานก่อสร้างและงานโรงงานค่ะ รู้สึกว่าจะไม่ได้นอนกันนะคะแต่ละคนแม่นบอ เธอนอนอยู่ใส่ผู้หญิงมีหม่องนอนอยู่อ่ะ
นอนห้องเจ้าหน้าที่ค่ะ
นอนห้องใด
ห้องเล็กอะค่ะ
อ๋อห้องไอ้แน่นอ๋อ
ตื่นตั้งแต่ตี 3
ตื่นมายังตี 3
จากแล้วผมได้ยินแต่เสียง มันลงกงกลางกันอยู่ตี 3ผมว่า
อยากกันบ่
มาพี่สิอธิบายให้ฟังแล้วก็เอามือถือถ่ายหน้าพาสปอร์ตไว้หน้าพาสปอร์ตนี่กับหน้าวีซ่าถ่ายไว้เวลาเขาไปฮอดไต้หวันแล้วเขาเจ้าสิเอาพาสปอร์ตเขาไปเอาไปแล้วประเทือเขาไปถูกจับเข้าใจบ่เขาสิได้เอาในมือถือให้เบิ่งถ่ายหน้าวีซ่าตัวเองไว้แล้วก็หน้าพาสปอร์ต ถ่ายหน้าพาสปอร์ตแล้วก็หน้าวีซ่าฮู้จักบ่วีซ่าเนี่ย นี่หน้าวีซ่าก็คือหน้านี่เขาไปถูกกฎหมาย พอเขาไปฮอดแล้วล่ามเขาสิมาเอาพาสปอร์ตเขาไปเอาไปเฮ็ดใบกามาเขาเอิ้นน่ะใบกามาก็คือบัตรประชาชนเฮาที่ไปใส่อยู่พุ่นเราซั่วเขาสิเอาผ่านมาบัดเทื่อเฮาไปตลาดตะลี่ถูกจับเข้าใจบ่ถ่ายไว้ แล้วก็ดึงอันนี้ออกดึงเอาไปเปลี่ยนซิมอันนี้นะ เอาไปเปลี่ยนซิมแต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาก็บ่ได้ใส่ มาเอามือถือนะมาถ่ายหน้าพาสปอร์ตตัวเองไว้อันนี้หน้าพาสปอร์ตอันนี้เขาเอิ้นหน้าวีซ่า หน้านี้ถ่ายไว้อันนี้ดึงออก แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ เอาว่างเส้นอันนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดนี่ก็ได้นี่ว่างสิ ถ่ายเก็บไว้ ผู้ใดสิแลกเงินอีกบ่แลกและบ่
ได้5,000 ไปอยู่บริษัท
พี่บ่รู้แล้ว อิหยังก็
ไปอยู่บริษัท
โอ้แลกแล้วก็แล้วถ่ายหน้านี้ไว้เด้อ
ซ้ำกัน
หน้าวีซ่าโอเค
ซ้ำกันล่ะครับอยู่บริษัท
ซ้ำกัน
1,200 8,000
ซ้ำ แม่นซ้ำกัน
<laughs> อันนี้ไว้แต่ซื้อกิน
เดี๋ยวไปคืนเครื่องบินเขาเจ้ามีข้าวให้กินอยู่ แต่ว่ามีเซเว่นซื้อห้องทองไว้
อันนี้แล้วมาครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งแล้วพี่สิไปส่ง
ครับเดี๋ยวผมไปเซเว่นก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่เนี่ยพายางไปพร้อมกัน มันจังบ่แตกกระจายมันสีหากันบ่เห็นเดี๋ยวไปพร้อมกันบึดเดียว ใกล้แล้วเราแม่นบ่เหลือจะคน 1 2เหลือ2 3แม่นบ่เหลือ3แม่นบ่หัวท้องท้องโอ้ยบ่แม่นอันนั้นบริษัทอื่นตัวน่ะ ของเฮามันมีจักคนนี่10 11 11 12 13 2คนนั้นไปบินไทยสมายเพราะฉะนั้นเฮาจะเหลือ11
อีกคนละ
อืม
7 8
นับดู11บ่
9
2 4 6
ต้อง 10 ด้วยครับ
11เด้อ 11 11ต้อง11เพราะว่า
11นั่นเด้ผู้นึง
เพราะว่าสองคนนั้นอันนั้นเด้เพราะว่าสองคนนั้นไปบินในอีกสายการบินหนึ่ง
อันที่ยกเลิกเลยครับ
ยกเลิกได้
มีคนหนึ่งที่มาหนึ่งมาแล้วมายกเลิก
พี่บ่รู้เด้ออันนี้นะ มีอยู่บ่มีคนยกเลิกอยู่บ่
มีครับมีผู้หนึ่งเลยครับ บ่สบายจะไป
อ๋อเป็นโรคเก้า
ครับ
แม่นบ่ที่ว่าปวดขาน่ะ
หายใจบ่
นั่นล่ะเป็นโรคเก้ามันอันตรายอย่าไปถ้ามีโรคประจำตัวนะไปไต้หวันนะเป็นหยังมามันบ่คุ้มค่า เดี๋ยวเหลือผู้นี้ บริษัทอันนั้น เจ้ากะสีม่วงคือกันมันคล้ายกัน
ผมมาสิใส่เสื้อตัวละ7,000เนี่ยใส่เสื้อตัวละ70,000
เสื้อตัวละ79,000ใส่รถเนาะ บ่ให้ซื้อน้ำ น้ำให้ไปซื้อข้างในอยู่เซเว่นให้ซื้อของกินได้เด้อกินอยากกินหมูฟ้าวกิน ไปฮอดเขาบ่ให้นำผลิตภัณฑ์หมูเข้าไปเด้อ
โอ้ยตัวลำใส
เขาสิตรวจลำไส้ เว้าไป
โอ้เขาสแกนเนาะ
มาหมูผู้ใดเอาแชมพูสบู่ยาสีฟันขึ้นบนเครื่องมีบ่ บ่ได้เด้ มีบ่
อยู่ในกระเป๋า
เออแล้วไปโอเค ห้ามเกิน100มิล
ครับแค่นี้ครับ
เออพี่มารอบใดพี่ได้แต่แชมพูเก็บเงินไว้แม่เดี๋ยวมันหายน้ำต้องกินเพราะว่าเข้าไปไม่ให้เอาน้ำเข้า แต่ว่าไปซื้อข้างในได้ เอาเก็บไว้ดีๆเงินจะหาย
แยกได้เท่าไหร่
เหลืออีกหนึ่งคน ได้โอ้ได้บ่วะ
เอาติดไปเลย
เออเอาใส่รถเอาใส่ไปรถ
เอาใส่ในนั่นแหละผ่าน คนนั้นก็ผ่าน
อ๋อ
ของเหลวเจลสเปรย์ที่มีขนาดบรรจุภัณฑ์เกิน100 มิลลิลิตร
อันนั้นเขาย่างไปยังนั่น
ติดตัวขึ้นเครื่องบิน ผู้โดยสารที่มีความ
ไปสิพาไปเซเว่น
อันนี้กินก่อนอันนี้ถือเข้าไปไม่ได้
เอออันนี้บอกอยู่หนูบอกเดี๋ยวพาไปเซเว่น
กินซะก่อน
ไปเข้าไปเซเว่น อันเจ้าทาผู้นี้เด้อมาเข้ามาเซเว่นก่อนมาเข้ามาเซเว่น มาแม่มาแม่ เหลืออยู่ผู้นึงนะเอิญเขาเจ้าในเด้อนะ ไปเซเว่นก่อน เซเว่นอีเลฟเว่น น้ำ ซื้ออะไรก็ซื้อ ไปซื้อแม่ซื้ออะไรไหม ฮะ
จะได้แล้วไปไหนต่อ
ไปส่งขึ้นเครื่อง
ขนมปังพวกขนมปัง
ได้
ได้อยู่นะ
เอาไปเลยซื้อเลย ซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นน้ำ อันนี้บ่ซื้อบ่ อ๋อซื้อกินมาแล้วอยู่บนเครื่องมันก็สิมีให้แนวกินให้อยู่เออจะไปกินอยู่บนเครื่องเอาเด้อ ถังขยะเอาใส่ในถุงนะพี่ไปทิมให้ก็ได้ อยู่แถวนี้บ่มีหว่า เออถือไว้ถือไว้เดี๋ยวก็ได้เอาไปทิมแล้ว ซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นน้ำเด้อ กินหลายๆกินหลายๆ โอ้ยบอกคือเนาะอันนี้ซื้อหยังก่อนเธอซื้อหยัง
อภิชิตครับ
โอ้อภิชิตมันบ่เห็นพี่ตอนวีซ่าก็บ่เห็นหวะ
บ่เห็นครับ
โอ้
บ่เห็น
ตัวโลกก็บ่เห็นตกใจบ่ย่านถึกหลอกบ่ บ่ย่าน พี่ส่งซุมือแม่พี่บ่สบายพี่ก็เลยอยู่บ้าน เดี๋ยวพี่สิเข้าไปเยี่ยมเด้อบัดทีนี้น่ะ เพราะเข้าไปในไต้หวันแล้วพี่สิเข้าไปปีละหาเทื่อ พี่สิเข้าไปเยี่ยมข้างใน โอ้คนหลายหลาย เออ เอาผู้หญิงนำหน้าตัวสิอยู่ทางหลังหมู่อ่ะ สาวชัยภูมิ ไปอยู่งานอย่างก่อฟาร์มไก่ ชำแหละบอกว่ามันเขาให้ไปฆ่าบอก เอาดีๆเด้อ เป็นฟาร์มไก่เนาะ11 คนเด้อ มาเถอะหยับขึ้นมาอีก 11 คน เอาถ่ายรูปถ่ายรูป กูน่ะพร้อมอีหลี <laughs> ยิ้มหวานๆนะจ๊ะ เราจะไปส่งทุกคนนะคะ เข้าสู่ เกตข้างในแล้วนะคะ เอาผู้ใดสิไปไต้หวันก็ติดต่อเขามาเด้อสิปิดการถ่ายทอดสดแล้วบัดที่นี่นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า